สวัสดีเกมเมอร์และน้องๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่BoonBoo Gaming Channel กับคลิปแนะนำเทคนิคการเล่นตำแหน่งป่า หรือว่า Jungle ให้เก่ง ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆ ที่จะเข้ามาให้เรื่อยๆ และกดกระดิ่ง จะได้ชมคลิปก่อนใคร ถ้านายไม่กดกระดิ่งให้เรา มันจะไม่แจ้งเตือนนะครับ ไม่ว่าจะลงคลิปหรือว่าจะ live stream ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพวกเรามาลุยกันเลย สำหรับไอเทม ถ้านายเป็นผู้เล่นใหม่และยังไม่มีเวลาอ่าน แนะนำให้ใช้เซตเดิมที่ตั้งค่าไว้ให้ได้เลยนะครับ เพราะว่าโหดเอาเรื่องเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละแชมเปี้ยนการเซตไอเทมในขั้น advance นี่มันลึกมากๆเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะนานเกินไปสำหรับแชมเปี้ยนที่เหมาะสำหรับตำแหน่ง jungle นี่มีเยอะมากๆนะครับ แต่BoonBooก็ไม่รู้ว่านายสุ่มได้ตัวฟรีอะไรมาบ้าง แต่เดี๋ยวจะมาแนะนำสัก สองสาม ตัวที่ skill ไม่ซับซ้อนและฟาร์มป่าโหดพอสมควรแล้วกัน นั่นก็คือ หนึ่ง ครับ Master Yi ความคล่องตัวสูงมาก heal ตัวเองได้ damage ดุดุแต่ข้อเสียคือบางไปนิดหนึ่ง สอง ชิวาน่านะครับ ลูกครึ่งมังกร สาม วาย หรือว่าตัวสุดท้ายที่ผมแนะนำนะครับ ผมนั่นก็คือลีซินนะครับผม ถ้านายเป็นผู้เล่นใหม่ที่อยากจะเล่นตำแหน่ง jungle หรือว่าป่าให้เก่งๆเนี่ย เรื่องความชำนาญใน monster ป่า พื้นที่และ timing นี่สำคัญมากๆเลยนะครับ พวกเรามาลุยเรื่องนี้กันก่อนดีกว่าสำหรับคำถามที่ว่านายจะเริ่มตี monster ป่าจากตรงไหนก่อนดีเนี่ย แน่นอนครับสำหรับผู้เล่นใหม่ๆทั้งสองทีม ที่ร้อยทั้งร้อยต้องไปจบที่เลนมังกร หรือว่า duo lane เพื่อกระทืบ carry ฝั่งตรงข้ามแน่ๆครับ ซึ่งระบบเกมนี้จะเป็นระบบ Mirror System หรือว่ากระจกที่จะสุ่มเลนระหว่างมังกรและบารอนนะครับ สังเกตง่ายๆครับ ตรงทางออกของฐานเราก่อนถึงรั้วจะมีสัญลักษณ์ที่พื้น ถ้าเป็นสัญลักษณ์งูดึกดือดึกดือสีม่วงนั่นคือเลนบารอนครับ แต่ถ้ามีปีกสีฟ้านั่นคือเลนมังกรครับ นี่คือวิธีดูเลนในกรณีที่นายดูลูกศรตอนเริ่มเกมไม่ทันนะครับ ว่าเลนไหนคือดูโอหรือว่าโซโล่ หรือสรุปก็คือสำหรับมือใหม่ควรตี monster ป่าฝั่งบารอนเพื่อไปจบที่เลน carry แล้วก็ทืบเขานะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกเกม นายจะต้องไปป่าฝั่งบารอนเพื่อกระทืบ carry เท่านั้นนะครับ ถ้าเราเล่นเป็นเมื่อไหร่เนี่ย แทบจะไม่มีรูปแบบตายตัวสำหรับ jungle เลยด้วยซ้ำไป แต่ buff blue จะอยู่ฝั่งบน buff red จะอยู่ฝั่งล่าง ไม่มีการสลับเหมือนบารอนและมังกรนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มดูเวลาและตำแหน่งของการเกิด monster ป่ากันดีกว่า ทั้ง buff red และ buff blue จะเกิดในวินาทีที่ ยี่สิบ เกิดใหม่ในทุกๆ สอง นาทีครึ่ง เราสามารถตีได้ก่อน monster ป่าชุดเล็กที่จะเกิดในวินาทีที่ ยี่สิบห้า นะครับ และจะเกิดใหม่ในทุก หนึ่ง นาทีครึ่ง และก็จะมีเต่างอยหรือว่าปูที่จะเกิดในเวลา หนึ่ง นาที สามสิบ วินะครับ BoonBooคิดว่าเกมนี้ jungle หรือว่าตำแหน่งป่าเนี่ยเป็นตัวแปรที่ใหญ่มากๆสำหรับทีม เพราะว่าเกมนี้ support จะอยู่กับ เอ ดี ซี ตลอดทั้งเกม และ jungle จะเป็นตัวหลักในการเดินเกมคนเดียวในทีมนะครับ ถ้าเราเดินเกมได้กด เอ ดี ซี ศัตรูได้ เอ ดี ซี เราก็จะฟาร์มง่าย ถ้า เอ ดี ซี เราฟาร์มง่ายแล้วเกิดไว แน่นอนครับ เกมนี้ จี จี แน่นอน สำหรับ Summoner Spell แน่นอนครับว่าต้องเอา Smite มา แต่อีก Spell ที่แนะนำก็คือ Flash เพื่อสร้างความคล่องตัวหรือว่าจังหวะในการเข้า fight ได้นะครับ Smite คือ Spell ป่าที่มีให้ใช้ สอง ชาร์จ และเมื่อใช้แล้วจะสร้าง damage ใส่ minion หรือว่า monster ป่า สี่ร้อยสี่สิบ damage และจะ heal ให้นายด้วยนะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หน่วย และความแรง damage และก็ความแรงของ heal นี้จะเพิ่มให้ตามเลเวลเลยนะครับ และเมื่อนายฟาร์ม monster ป่าได้ครบ สี่ หลุม ซึ่งจะเป็นหลุมไหนก็ได้ และเต่างอยก็นับเป็น หนึ่ง หลุมด้วย Smite ก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะอัพเลเวลเป็น Smite แดงหรือว่าจะ Smite ฟ้านะครับ ทีนี้คำถามคือเราจะอัพ Smite สีแดงหรือสีฟ้าดี เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อน Smite สีแดงคือเมื่อเรากดใช้ใส่ศัตรูจะสร้างความเสียหายจริงใส่แชมเปี้ยน และความแรงจะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของเรา และที่สำคัญเราจะได้รับพลังโจมตีกายภาพหรือว่าเวทมนต์ตามสายแชมเปี้ยนที่เราเล่น เป็นเวลา ห้า วินาที Smite สีฟ้าเมื่อเราใช้ใส่ศัตรูจะขโมยความเร็วในการเคลื่อนที่ศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาที แต่ส่วนใหญ่เนี่ย BoonBoo แนะนำให้ใช้ Smite แดงนะ เพื่อ burst damage ให้ได้มากที่สุดใน fight นะครับ แต่ถ้าแชมเปี้ยนที่นายเล่นเนี่ยรู้สึกว่า damage มันเพียงพอแล้วเข้า fight ยังไงก็ตายแน่นอน แต่รู้สึกว่าแชมเปี้ยนมันจะอืดๆไปหน่อยไล่ kill ไม่ค่อยทัน ก็สามารถนำ Smite ฟ้ามาใช้ได้เลยนะครับ และเมื่อนายเริ่มฟาร์มป่าแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ป่าจะเริ่มเดินเกมเมื่อมี ulti level ห้านะครับ ซึ่งการที่เราจะเลเวลห้าได้ก็ต้องตี monster ป่า หก หลุม ซึ่งอาจจะตีเต่างอยเป็นหลุมที่ หก ก่อน gank ก็ได้นะครับ หรือบางแชมเปี้ยนก็สามารถ gank ได้โดยที่ไม่ต้องรอเลเวลห้าเลยนะครับ ถ้านายเล่นเก่งหรือว่าอ่านเกมเป็นแล้ว คำถามก็คือ fight ไหนเราจะเข้าได้ และเราจะเอาเกณฑ์อะไรเป็นตัววัดว่าเราจะเข้า fight lane ไหน สังเกตง่ายๆครับ หนึ่ง ถ้าเลือดของแชมเปี้ยนศัตรูมีเลนไหน สักคนหนึ่งเลือดลดสักครึ่งหลอด ไม่ว่าจะเป็น mid หรือว่า duo lane ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีในการ gank ได้นะครับ สอง การดันของ minion ของฝั่งศัตรูเลนไหน ดันเข้าลึกมาที่ฝั่งเรา นั่นก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีในการ gank เลยนะครับ เพราะว่าระยะทางในการหนีเข้าป้อมของศัตรูจะไกลมากๆ ทำให้ไล่ kill ได้ง่ายนะครับ ถ้า duo lane เลนไหนคุมเลนโหดเนี่ย สังเกตได้ง่ายๆเลยครับว่าเขาจะไม่ตี minion ของศัตรูเลยสักทีเดียว และจะคอย last เพื่อเอาตังค์เพียงอย่างเดียวนะครับ และจะปล่อยให้ minion ศัตรูดันเข้ามาลึกในป้อมของตัวเอง เพื่ออะไร เพื่อให้ jungle อย่างนายได้ gank ได้สะดวกนั่นเองนะครับ เมื่อจบ gank แรกแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญใหญ่ๆอีกข้อหนึ่งสำหรับคุมเกมนี้ก็คือมังกรนั่นเอง มังกรจะเกิดในนาทีที่สี่ และจะเกิดทุกๆสี่นาทีหลังจากตัวนั้นตายลงไป เพราะว่าเมื่อได้ buff จากมังกรแล้วเนี่ย นอกจากเลเวลและเงินที่จะได้ buff ที่เราได้จากมังกรธาตุที่แตกต่างกัน จะอยู่ถาวรจนจบเกมเลยนะครับ BoonBoo ทำคลิปอธิบาย buff มังกรทั้งสี่ไปแล้ว จิ้มตัว i ที่มุมขวาบนได้เลย ในบางจังหวะเนี่ยมังกรแทบจะสำคัญกว่าบารอนเสียด้วยซ้ำโปรดระวังในข้อนี้ด้วยนะครับ ถ้านายสามารถเดินเกมให้ เอ ดี ซี ฟาร์มสบายได้ คุมมังกรได้สัก หนึ่งถึงสอง ตัวแรกของเกมได้ใน แปด นาทีแรก บอกเลยครับ ชัยชนะอยู่ไม่ไกลแน่ๆ และอย่าฟาร์ม monster ป่าจนเพลิน และไม่ได้ดูเพื่อนนะครับว่าโดนศัตรูเปิด fight หรือเปล่า ทางที่ดีถ้าเห็นว่าเพื่อนโดนเปิด fight ไปแล้ว และคำนวณว่าเราไป gank ตอนนี้ทันแน่นอน สิ่งที่สมควรทำที่สุดนั่นก็คือทิ้งป่าแล้วไปช่วยเพื่อนเลยนะครับสำหรับเทคนิคการเล่น jungle โหดๆก็คงจะมีแค่นี้ ขาดตกบกพร่องตรงไหน BoonBoo ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และนายสามารถเสริมกันเข้ามาได้ตลอดเวลาถ้า BoonBoo พูดผิดหรือว่าผิดพลาดประการใดนะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเทคนิคต่างๆ ที่จะเข้ามาให้เรื่อยๆ และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้รับทราบข้อมูลเหล่านั้นก่อนใคร และไม่ว่านายจะเล่นเกมด้วยเหตุผลอะไรนะครับ จากการเล่นเกม ขอให้นายมีความสุขไปกับมันนะครับ ดีใจมากๆที่ชมมาถึงตรงนี้ สำหรับวันนี้ผม BoonBoo เกมมิ่งขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ